อ้าวแม่ป้าเห็นแล้วแม่ ป้าดก็มีนักขนาดไง ป้าดงามขนาด โอ้ แม่ เฮ็ดด่านยักษ์แม่ ป้าดเข้าใจเร็วๆ ดีว่าเปิ่นมาตั้งนี่นะ เฮ้อ เข้าใจเร็วๆใครคือหัน ป้าดบ่เคยหันกำเตือเฮ็ดไงจี้เด้อ
เฮ็ดเบียร์
บ่ใจหลังเขียวเลย เดี๋ยวแม่ต้องตกใจแน่
เฮ็ดหลังม่าน
สองอันนี่ปอกินเลยนะ
อ๋อ
<laughs> ดีนะเปิ้นมาตั้งนี่นะ
เฮ็ดหลังม่าน
โด
งามขนาดน่ะ
วันนี้นางงามหมานขนาดแม่ยังมาหัน
นี่ ดู ปุ่นเห็นอัน
ใหญ่กูฝ่ามือแม่ก็เนี่ยพ่อลูก
อืม
ฝ่ามือแม่สองอันเนี่ย
เปิ้นมานะวันนี้
ออกเป่งขนาดไหน
พอแข็งแล้วไหนเนาะ วันนี้โชคดีขนาดเนาะ
ว่าแม่โชว์กล้อง FC พอใหญ่ใหญ่เหลือหน้าแม่ก็นะเอาเต้หน้าแม่เหรอโด
นั่น
ใหญ่มากอันนี้ใหญ่เหลืออันนั้นเนี่ย
FC เอ๋ย จีเอ็มเนาะ
ดีแฮม
จีแฮมโด
นี่แม่นำนะ
เอ้ยไหน
นี่นะ
โอ้
โดเหม็นละล่อน
ตอนนี้จำไม่เนอะตอนนี้เขาจำไม่เนอะ
แม่เอาตะกร้ามาเพ่เอาตะกร้ามาตั้งเพ่
คือลั่นเนาะ
นี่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 
แกนน้อยสองแกนนี่ผมป้านะครับ
แน่แน่แน่นี่
อันนี้สองดอกเต็มตะกร้าได้กึ่งตะกร้าเนี่ย
ตัวป้ากับแกนใหญ่ ตัวป้ากับแกนบัน
บ่เปิ้นยังโลทีเตีย้เปิ้นหันเปิ้นก็ตกใจเลยนี่ฮะนะก็
โอ ย ใจเอานะมันใหญ่ขนาดเนี่ยคุณลูก โอ
อย่างที่สม้บูรณ์ขนาดนะแม่เนี่ยนะ อ๋อนี่หน้าแม่ก็นะเต้หน้าเขาเหรอ
เต็มตะกร้าเลยแม่
โด คือหนาตึกปึกเลยนะเนาะ
FC เอ๋ยคุ้มขนาดวันนี้
<laughs>
ดีใจสุดๆผมต้องไปหาไก่เนาะแม่ว่าเนาะ
นั่นเนาะ ป่อประมาณนั่นเนาะ
นั่นเนาะ
อันนั้นอดหันเลย
ม่วนๆเนี่ยเนาะ
เปิ้นว่าแล้วว่านั่นเปิ้นได้ตั้งนี่ไงเปิ้นจำได้เนี่ย
ดูดิ เดี๋ยวเขาข้อพอเห็นก่อน
มันต้องมีแหมมูนี่นะเขาต้องโละ
มันต้องมีจีอยู่กับแม่ว่ะ เนาะ
เปิดพอแล้วแม่เปิดพอ สมบูรณ์แต่สมบูรณ์ว่าเนี่ยเนาะดีวันมาเท่าโยกไปเนี่ยนะ
สองบ้านนี่ก็เลยกิน
ดีใจขนาดเจ้า FC เจ้าโด
วันนี้มาเหนื่อยเหมือนว่านั่นจนสามวันได้นะเนาะ
เนาะ เดี๋ยวไปโลคอแหมเดี๋ยวตึงนี้แหม ตึงว่าโอ้โห บอกก้องว่าได้เลยโด
ได้เลย
โดโดโด
ปีมาพอแล้วแล้วแทบงามขนาดแม่ป้าแทบแดงนี่แดงซีรีส์อยู่นี่นี่ ดู
บอกกองคือว่าได้เลยนั่นนี่
เจ็บดีขนาดเลย
เห็ดคายเห็ดคาย
เห็ดไข่เหลือง สองไข่
แม่ได้แทบแดงแม่ดีใจละ
เหมาะขนาดตึง
เห็ดคายเห็ดคาย ที่กาได้ปอกกินปอกแกงของ
นี่กะมีแฮปผ่องก็ยังดีเนาะ
เหมาะขนาด
นี่กะ
บอก <laughs> ปึ๊ดมาเห็นเลย
โอ้ยงามเนาะ แมงกินไปโคบนึงแหละ นี่นู้นแม่ได้เฮ็ดแดงนี่นู้นโอ้
แมงกินเพิ่ง
อันยังนั่นไหมโอ้
จีมันลุดหมดแน่
มันรุดเห็นแล้วฮะ
เฮ็ดไข่แน่
เออ
พอจีมันลุดนี่แน่
ใส่ขาว
เหลือกระต้น
นี่
เอาเลยแม่ที่กินได้อยู่
เดี๋ยวเราปีนด้านเอากะ เอาด้านนี้เป็นสี
เอาละ เฮ็ดนี่มีเฮ็ดดอยนี่มีไข่แล้วเฮ้ย
เออนี่เนาะ อันนี้ด้านนี้เป็นบน
มีเฮ็ดไข่เฮ้ย
ไอ้อย่างมากินมันนะ มันล้ำเนาะ
นี่เนาะ
ไข่อันนี้
ไข่มัน
ไข่มันเนี่ย ไข่มันเนี่ยลูก
อืม
แมงกินไปเห็นเนี่ยอุ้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 ย
นี่ยังก็
อุ้ย แมงกินไข่ไปเหีย
ผมว่ากันนี่เจอเฮ็ดละเด้อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนาะ นี่จีมันเต้ๆเนี่ยเนาะ แมงกิน แมงหลู่เขา